ห้าศูนย์ ทราบศูนย์เยอรมันรับทราบสิบห้าหนึ่งเจ็ด
สี่พระโขนงศูนย์สามช่วงนี้วอสิบไว้สิบนะครับ ภายซอยอนุสิบเจ็ด แยกเก้านะครับภายในซอยอนุสิบเจ็ดแยกเก้า เบื้องต้นเป็นจอยอ กับรถเก๋งนะฮะจอยอกับรถเก๋งบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายนะครับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายช่วงนี้อยู่ระหว่างวางศูนย์ทางญาติครับผม
สารทข้อความนี่จะได้กล่าวเป็นกู้ภัยวสีแล้วถูกต้องไหมครับ
ต้องครับคนที่สี่พระโขนงศูนย์สามพร้อมเฉพาะกิจสี่เจ็ดวสิบเป็นที่เรียบร้อยครับ
สาระข้อความศูนย์วิทยุกู้ภัยรับแจ้งจากพระสิบพระโขนงศูนย์สามพร้อมเฉพาะกิจสี่เจ็ดวสิบกรณีวสี่สิบอ่อนนุชสิบเจ็ดแยกเก้าที่เกิดเหตุเป็นจักรยานยนต์กับร่างบุคคลผู้ได้รับบาดเจ็บหญิงหนึ่งรายตรงนี้วศูนย์หกศูนย์ญาติวสิบอะไรที่เกิดเหตุ หากเคลื่อนย้ายนำวยี่สิบห้ารพแต่แจ้งให้ทราบครับคือวิทยุเขาจะสี่สิบห้าหนึ่ง
สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาทดสอบสัญญาณเสียงนะครับของ Motorola GD แปดแปดศูนย์ศูนย์ เป็นตัวนี้นะครับ Motorola GD แปดแปดศูนย์ศูนย์ ทดสอบ ภาครับนะครับของ สัญญาณภาครับนะครับของ จี ดี แปดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับอันนี้ใช้อุปกรณ์เดิมนะครับเสาเดิมมาจากเครื่องนะครับอ่าเสาเดิมมาจากเครื่องนะครับอ่าผมจะอ่า standby เป็นสองความถี่นะครับก็คือ อ่าของ อ่า มูลนิธิกับของอ่าย่านแดงนะครับย่านดำกับย่านแดงนะครับอ่าที่ให้ฟังไปเมื่อกี้เนี่ยครับอ่ามันจะอ่ารับได้สองย่านพร้อมกันนะครับอ่าเดี๋ยวฟังใหม่นะครับเอา เดี๋ยวฟังใหม่นะครับอ่ะนะครับอ่าลอง เดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่นะครับอ่ะอันนี้จะ standby ดำกับแดงนะครับดำกับแดงสองย่านความถี่นะครับ ฟังพร้อมกันนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่นะครับให้ดู คุณสมบัติตัวนี้ไปก่อนนะครับตัวนี้จะมีสอง พี ดี ที นะครับก็คือ พี ดี ที บนกับ พี ดี ที ล่างนะครับโดยเรากดตัวนี้ได้เลยนะครับบนก็กดบนนะครับ ล่างก็กดล่างได้เลยครับนี่ครับล่างก็กดล่างได้เลย สะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอ
ดอนเมืองศูนย์หนึ่งครับ
อ่าครับ อันนี้เป็นของอ่ากรุงเทพนะครับ อ่า รอรอสัญญาณอีกสักพักนะครับ
รับวแปดศูนย์
นะครับ อ่ะนะครับเรามาคุยต่อนะครับตัวนี้นะครับอ่า อ่าแบตนะครับแบตตัวนี้จะเป็นล็อกแบตแบบเอาใช้หมุนนะครับตัวนี้โอ้แน่นหนานะครับตัวนี้นะครับ อ่าหล่นนี่แบตไม่หลุดนะครับ
ศูนย์เจ็ดแปด
อ่ะเดี๋ยวลองฟังใหม่นะครับ
กรุงเทพรับแจ้งจากกู้ภัยดอนเมืองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกเรื่องอุบัติเหตุที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
อ่าเนี่ยครับ
วสิบปกติ
อ่ะ
ผู้บาดเจ็บลื่นล้มชื่อนางพเยา ผาริกานนท์อายุแปดสิบเจ็ดปี นางพเยาผาริกานนท์อายุแปดสิบเจ็ดปี ท้องที่สน.ดอนเมือง สิบห้าสองศูนย์
อ่านะครับเสียงนุ่มนะครับเนี่ยเสียงนุ่มนะครับอ่ารับชัดนะครับตัวนี้อ่านี่ขนาดในตึกนะครับยังรับชัดเลยนะครับตัวนี้นะครับอ่านะครับ อ่ะเดี๋ยวผมบอกคุณสมบัติตัวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับตัวนี้รองรับสี่ย่านความถี่นะครับย่านดำย่านแดงย่านสี่ร้อยนะครับอ่าพิเศษสุดแล้วก็เฉพาะย่าน Air Band นะครับตัวนี้อ่าสี่ย่านความถี่นะครับอ่ารับได้หมดเลยนะครับอ่าท่านซื้อตัวเดียวก็คุ้มเลยนะครับคุ้มเลยนะครับอ่าไม่ต้องพกหลายเครื่องนะครับพกเครื่องเดียวก็คุ้มเลยนะครับครับคลิปนี้ก็พอจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อเครื่องต่อไปนะครับนะครับผมบอกว่าเลยว่าตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับนะครับเสียงนุ่มนะครับแบตทนนะครับแบต ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ นะครับอพอดีมือนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ